โมกพอดคอฟฟี่สวัสดีค่ะ วันนี้หน่อยจะพาเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ มาทำชาเขียวแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ แต่เป็นการทำไว้แบบ สิบ แก้วนะคะ เพราะว่าเพื่อความเร่งรีบและเร่งด่วนนะคะ ในกรณีที่ร้านค้ามีลูกค้าเยอะมากๆ แบบชงแก้วต่อแก้วแบบไม่ไหว แล้วก็ลูกค้าต้องการทำเวลาอะไรประมาณนี้ มาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ก็จะเป็นชาเขียวนะคะที่ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิลิตร นะคะ เป็นน้ำชาเขียวนะคะ หรือจะเป็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ก็ได้นะคะ ความแตกต่างก็จะ อืม หมายว่าไม่ได้มีความแตกต่างอะไรมากนะคะ ได้เหมือนกันนะ ตามด้วยครีมเทียมนะคะ ครีมเทียมเนี่ยจะใช้เป็นของยี่ห้อไหนก็ได้ ก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะเนาะ ใส่ไปที่ สิบถึงสิบเอ็ด ช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายที่ ห้าถึงหก ช้อนโต๊ะนะคะ และตามด้วยนมข้นหวานที่ สามร้อย มิลลิลิตร นะคะ จากนั้นก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ก่อนอื่นหน่อยต้องบอกก่อนเลยนะ บอกทุกคลิปเลย คือแต่ละพื้นที่มีความหวานความเข้มที่แตกต่างกันอยู่ที่ว่าพื้นที่เราชอบแบบไหน หน่อยแค่เอาสูตรของหน่อยมาแชร์ให้ดูนะทุกคน ทุกคนก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูได้นะคะ ก็ใครมีสูตรอะไรก็เอามาแบ่งปันกันละกันเนาะ วันนี้ก็ใช้เครื่องตีฟองเหมือนเดิมค่ะ เพื่อความนัว ตบท้ายด้วยนมข้นจืดที่ สามร้อย มิลลิลิตร เหมือนกันค่ะ สีก็จะได้ประมาณนี้ แต่ว่าในนี้สีเข้มมากเลยนะ แต่ว่าของจริงอ่ะก็จะเป็นเขียวอ่อนแบบนี้นะคะ